สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Big Hit นำแสดงโดยพระเอกมากฝีมือมาร์ควอร์เบิร์กเรื่องราวของนักฆ่ารับจ้าง มือปืนระดับพระกาฬที่ถูกเพื่อนหักหลัง เรื่องนี้มันมากครับก่อนชมคลิปผมขอทุกคน 77 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหน เราก็ไปดูกันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในวันพฤหัสเมลวินสไมเล่มือปืนรับจ้างพระเอกของเรื่อง เขารับของมาจากเวนส์เพื่อนในแก๊ง ซึ่งคือศพของแซมมี่คนที่พวกเขาเพิ่งจัดการพระเอกนำศพไปฝากไว้ที่บ้านของกิ๊กแชนเทล โดยจะกลับมาเอาไปวันเสาร์จากนั้นก็ไปออกกำลังกาย bodyweight เป็นส่วนใหญ่ ก่อนจะไปอาบน้ำซึ่งแก๊งของเขาเนี่ยมีด้วยกัน 4 คนครับตัวพระเอกเวนส์ซิสโก้ที่ดูเป็นผู้นำและก็คันช์ที่ชอบเล่นว่าวเพราะว่าประหยัดเงินมากกว่ามีแฟน หลังจากอาบน้ำเสร็จ พวกเขาก็ไปทำภารกิจจัดการนักธุรกิจคนหนึ่ง ทั้งสี่ปลอมเป็นช่างเพื่อเข้าไปในโรงแรม และก็นำปืนออกมาจากกล่องเตรียมวิทยุให้พร้อม พอได้เวลาตามแผน ทั้งสี่ก็เริ่มลงมือฟันช์ไปควบคุมระบบไฟ ที่เหลือ3คนแยกไปอีกทาง พวกเขาอยู่หน้าห้อง ซึ่งเป้าหมายอยู่ในนั้น เขาชื่อว่าสเลฟพร้อมกับการ์ดอีกจำนวนมากซิสโก้เริ่มนับถอยหลังฟันช์ก็ตัดสายไฟ ทั้งสามเปิดประตูเข้าไปรัวปืนใส่การ์ดทันทีพระเอกปาระเบิดและโชว์ลีลาการยิงปืนที่โคตรเท่พวกมันเยอะมากพระเอกขอให้เพื่อนอีก2คนที่อยู่หน้าห้องมาช่วย แต่พวกซิสโก้เนี่ยกลับไม่เข้าไป และแกล้งยิงปืนพร้อมกับขยิบตาให้กัน เหมือนกับพวกมันนั้นตั้งใจให้พระเอกลุยคนเดียวครับ ซึ่งเงินที่พวกซิสโก้จะได้เนี่ยน่าจะทำให้เขานั้นหยุดงานไปได้ปีหนึ่ง ทั้งสองยืนชิลคุยกันจิบกาแฟปล่อยพระเอกไปเสี่ยงตายคนเดียว ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี 5-6 คนพระเอกปาระเบิดควัน ฝั่งตรงข้ามรีบหนีออกมา พระเอกยิงใส่ไม่ยั้งแต่การ์ดคนหนึ่งที่หลบอยู่ในอ่างก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำรัวปืนใส่เขาเช่นกัน จนพระเอกร่วงตกหน้าต่าง การ์ดคนนี้จับจ้องอยู่กระทั่งโดนยิงตายแท้จริงแล้วพระเอกเนี่ยไม่ได้ตกลงไป สาว3คนในอ่างกรี๊ดอย่างหวาดกลัว พระเอกบอกพวกเธอว่าปลอดภัยแล้ว เมื่อเสียงเงียบลง พวกซิสโก้ก็เข้าไป ยิงปืนลงพื้นชนหน้าอกกันทำเหมือนว่าจัดการได้ขณะที่พระเอกยังยิงบวกกับการอยู่ และวิทยุบอกเพื่อนมาช่วย พระเอกโรยตัวยิง เก็บไป 4-5 คน การ์ดที่อยู่กับเป้าหมาย ก็รีบชิ่งหนีไปก่อน แม้ว่าเขาจะจ่ายให้2เท่า แต่เดินออกมาก็โดนยิงตายสเลฟที่หวาดกลัวก็รัวปืนมั่ว สุดท้ายถูกพระเอกยิงปิดจ็อบแต่การ์ดก็ยังมาอีกชุด ไม่มีทีท่าจะหมดสักทีพระเอกจึงตั้งระเบิดเวลากระโดดทะลุหน้าต่างลงมาจากชั้น10การ์ดโดนระเบิดตายพร้อมกับพระเอกที่ตกลงสระน้ำฉากตัดมาพวกเขาเนี่ยก็รับเงินจากปารีสผู้เป็นนายจ้าง ซึ่งพระเอกได้รับโบนัสเพราะว่าเป็นคนยิงจัดการเป้าหมายซิสโก้ก็ไม่พอใจทันที โดยอ้างว่าตัวเองเป็นคนยิงจัดการ ตอนที่ไปเจอสเลฟมันยังไม่ตายพระเอกก็แย้งขึ้นว่ามันตายไปแล้วพวก ซึ่งเอาจริงเมื่อกี้เนี่ยพระเอกใช้เดี่ยวอยู่คนเดียวด้วยซ้ำแต่ซิสโก้มันก็พูดเชิงประชดว่าตัวเองไม่เอาก็ได้ เพื่อนสองคนเนี่ยก็จิบน้ำทำเป็นไม่รู้อะไรพระเอกที่ไม่อยากมีเรื่องก็เลยตัดรำคาญโดยการไม่เอาโบนัส และก็ยกมันให้กับซิสโก้ ซึ่งมันก็ยิ้มดีใจและขอบคุณพระเอกที่เป็นคนซื่อสัตย์และพวกมัน3คนเนี่ยก็ได้รับงานมา1งานโดยที่ไม่บอกปารีสซิสโก้ชวนพระเอกไปด้วยพระเอกบอกถ้าปารีสรู้ต้องไม่พอใจแน่แต่ซิสโก้ที่ร้อนเงินก็พยายามโน้มน้าวพระเอกยังไม่ตกลงซิสโก้ไปส่งพระเอกที่บ้านพระเอกเก็บอาวุธเข้าตู้ซึ่งจะเห็นว่ามีอยู่อีกเพียบปืนหลายกระบอกระเบิดอีกกระตักแต่ไม่นานร้านเช่าหนังเนี่ยก็โทรมาบอกเขาเอาหนังคิงคองมาคืนและนี่ก็คือคู่มั่นพระเอกเธอมีชื่อว่าแพมเธอถามว่าก้นของเธอเนี่ยยังเต่งตึงอยู่หรือเปล่าโดยให้พระเอกบีบดูอีแกก็ไม่ขาดศรัทธาก่อนที่แพมจะบอกว่าเธอชวนพ่อแม่มาหาอาทิตย์นี้พระเอกได้ฟังก็อารมณ์เปลี่ยนทันทีเพราะว่าครอบครัวแพมเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่แต่แพมอยากใช้โอกาสนี้บอกกับพวกท่านว่าเรามั่นกันพระเอกยิ่งตกใจไปอีกนี่คุณยังไม่ได้บอกพวกเขาหรือเนี่ยว่าฉันหาโอกาสที่จะบอกอยู่ที่รักซึ่งปัญหาก็คือพ่อแม่แพมเนี่ยยังไม่รู้ว่าพระเอกไม่ใช่ยิวเขาเป็นคาทอลิกพระเอกก็เซ็งมากแต่แพมก็พูดให้เขาเบาใจพวกท่านจะทำใจได้แม้ว่าพระเอกไม่ใช่ยิวเวลาเดียวกันครับกิ๊กของพระเอกชันเทลเธอก็เอาเงินที่พระเอกให้เนี่ยมาฉลองกับแฟนตัวเองแถมยังไม่เอาไปจ่ายหนี้และก็ขอจากพระเอกอีกทำให้กลางดึกวันนั้นพระเอกต้องโทรไปบอกซิสโก้เขาเอาด้วยงานที่พวกซิสโก้จะทำเพราะว่าร้อนเงิน วันศุกร์ซึ่งงานที่พวกเขาจะทำเนี่ยก็คือการลักพาตัวหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อมาเรียกค่าไถ่จากเศรษฐีพ่อเธอจิโร่เป็นชาวญี่ปุ่นคาดว่าน่าจะได้เป็นแสนพระเอกถามเพื่อความแน่ใจว่าเขาจะจ่ายเหรอพวกซิสโก้มั่นใจมากเพราะว่าจิโร่คือเศรษฐีผู้สร้างหนังแต่ความจริงแล้วเนี่ยจิโร่เพิ่งล้มละลายเจ้าหน้าที่ขนของออกจากบ้านเขาซึ่งจิโร่จนตรอกถึงขั้นที่ว่าจะไปรับลูกสาวแต่ไม่มีเงินให้กับคนขับรถเพื่อนคนหนึ่งจึงให้ยืมส่วนทางด้านพระเอกครับเขาขอยืมเงินเพื่อน 25,000 เพื่อจะเอาไปให้กิ๊กชันเทลครันช์จึงแนะนำว่าการเล่นว่าวเนี่ยช่วยนายประหยัดเงินไปได้เยอะเพื่อนแต่สุดท้ายครันช์ก็ให้ยืมซิสโก้เนี่ยก็เตือนเขาไปไอ้สองสาวนั่นมันหวังแค่เงินจากนายเลิกได้ก็เลิกซะซึ่งพระเอกเนี่ยทำไม่ได้ซิสโก้ก็ไม่เข้าใจทำไมนายถึงเลิกกับผู้หญิงที่ขี้งกหิวเงินแบบนั้นไม่ได้วะพระเอกบอกว่าเขาทนความรู้สึกที่เธอไม่ชอบเขาไม่ได้นี่แหละปัญหาใหญ่ซึ่งเป็นธรรมชาติของชีวิตที่จะมีคนไม่ชอบเราซิสโก้เนี่ยก็ส่ายหน้าพูดไม่ออกไม่นานนะแชมเทลก็โทรมาทวงเงินอีกแล้วเธอรู้จุดอ่อนพระเอกดีและก็ย้ำว่าเธอเบื่อพระเอกเต็มทนแล้วเมื่อไหร่จะโอนเงินมาให้พระเอกของเราเนี่ยก็เอาแต่ยิ้มและบอกว่าจะเอาไปให้เร็วที่สุดตอนนั้นคนขับรถของจิโร่ก็โผล่มาซิสโก้ก็ยิงฆ่าทันทีและพระเอกก็ปลอมตัวเป็นคนขับรถและนี่คือลูกสาวของจิโร่ที่พวกเขาจะลักพาตัวเธอมีชื่อว่าเคียวโกะอยู่ในวัยเรียนซึ่งตอนนั้นก็นั่งคุยอยู่กับแฟนหนุ่มเกสพระเอกขับรถมารับบอกว่าคนขับคนก่อนป่วยเขายกกระเป๋าเคียวโกะใส่ท้ายรถซึ่งก็มีศพคนขับอยู่ในนั้นแต่เกสเนี่ยก็ขอนั่งรถไปด้วยพระเอกพยายามปฏิเสธแล้วแต่ว่ามันก็ดึงดันจนเขาต้องยอมและระหว่างนั่งรถเกสมันก็จะจัดหนักเคียวโกะสั่งพระเอกปิดหน้าต่างกั้นแถมยังด่าเขาว่าไอ้ทึมเคียวโกะพยายามขัดขืนและไอ้เกสมันก็เริ่มใช้ความรุนแรงพระเอกที่ฟังเสียงอยู่เขาก็ทนไม่ไหวจอดรถและก็ยิง headshot ฆ่ามันทันทีเคียวโกะก็ตกใจมากพระเอกขับไปจอดที่กลางป่าซึ่งพวกซิสโก้เนี่ยก็รออยู่เคียวโกะก็เข้าใจสถานการณ์ทันทีว่านี่คือการเรียกค่าไถ่ ซิสโก้ก็ยื่นสคริปต์ให้เธออ่านและอัดวิดีโอไว้เคียวโกะก็อ่านตามนั้นซึ่งก็คือการบอกพ่อเธอว่าตอนนี้เธอถูกลักพาตัวและพวกซิสโก้ต้องการเงิน1 ล้านเหรียญไม่งั้นเธอตายเวลาเดียวกันพระเอกก็จัดการศพซิสโก้ขอให้พาเคียวโกะไปไว้ที่บ้านพระเอกก่อนทำไมต้องบ้านฉันวะซิสโก้ก็บอกก็เพราะว่าเป็นแผนที่ดีที่สุดทำตามฉันบอกเธอนะซึ่งที่บ้านแพมเนี่ยพ่อแม่เธอก็มาถึงแล้วพระเอกพาเคียวโกะมาอยู่ที่บ้านของแชนเคลกิ๊กของเขาก่อนมัดเธอไว้กับเสาเปิดหนังคิงคองให้ดูแชนเคลก็ลงมาเธอไปเช็คที่ธนาคารแล้วแต่ยังไม่เจอเงินเลยเธอต้องการเงินเดี๋ยวนี้แถมใช้จุดอ่อนพระเอกโดยบอกว่าฉันเริ่มไม่ชอบคุณแล้วนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็รับไม่ได้ครับที่จะมีคนไม่ชอบเขาจึงรีบรับปากเงินอยู่ที่ครันช์จะโอนไปให้เร็วที่สุดอีกด้านหนึ่งซิสโก้อยู่กับกัมทำการโทรไปหาจิโร่ที่กำลังจะทำการฮาราคิรีเพื่อปลิดชีพตัวเองครับเพราะว่าล้มละลายแต่พวกซิสโก้เนี่ยก็โทรมาซะก่อนเปิดเทปที่เคียวโกะพูดไว้เธอถูกลักพาตัวส่งเงินมา1 ล้านไม่งั้นเธอตายจิโร่เนี่ยก็บอกว่าตัวเองไม่มีเงินซิสโก้ไม่เชื่อพรุ่งนี้ตอน 10 โมงจะโทรเพื่อนัดสถานที่ไม่ส่งมาเธอตายจิโร่ที่ไม่มีเงินเนี่ยเขาจึงโทรไปหาปารีสซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยปารีสเจ้านายของพวกซิสโก้เขาคือพ่อบุญธรรมของเคียวโกะและรักเธอสุดหัวใจเมื่อรู้ว่าลูกถูกลักพาตัวปารีสก็เดือดจัดๆซิสโก้เต้นอย่างมีความสุขที่จะรวยและแต่ไม่นานปารีสเรียกเขาไปพบใน 20 นาทีพระเอกได้เจอพ่อแม่แพมครับและก็เป็นอย่างที่คาดเธอเนี่ยไม่ชอบพระเอกเลยสักนิดบอกให้ทั้งคู่เลิกกันซะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแต่งงานกันระหว่างยิวกับคาทอลิกและนั่นก็ทำให้แพมทะเลาะกับแม่พระเอกเดินไปหาพ่อแพมถามเขาว่าถ้าไม่อยากให้แต่งงานกันเนี่ยพระเอกก็จะไม่ทำแต่พ่อเนี่ยเหมือนจะไม่แคร์ไม่สนเรื่องนี้อยากกินเหล้าสถานเดียวบอกให้พระเอกเลี้ยงเหล้าให้พระเอกก็ไม่ขัดศรัทธาแต่ก่อนจะยกเข้าปากแม่แพมเนี่ยก็ห้ามไว้ทันอย่าให้เขากินเด็ดขาดนะไม่งั้นเรื่องใหญ่แน่พระเอกก็งงว่าอะไรกันณตึกของปาเรียสซิโก้นั่งอยู่กับการ์ดนับสิบปาเรียสก็เล่าเรื่องที่ลูกสาวบุญธรรมของเขานั้นถูกลักพาตัวเขาโกรธจัดมากมันจะโทรมาพรุ่งนี้ตอน 10 โมงซิสโก้ได้ยินเนี่ยก็รู้ทันทีนั่นมันกูนี่หว่าปารีสก็สั่งซิสโก้หาตัวมันให้เจอแล้วฆ่าซะซิสโก้ก็ต้องตามน้ำไปก่อนด้านแชนเทลที่นอนอยู่กับแฟนหนุ่มแฟนเนี่ยก็บอกให้เธอไปทิ้งพระเอกซะแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น เช้าวันเสาร์เธอก็นำตัวเคียวโกะไปคืนที่บ้านพระเอกพร้อมกับศพแซมมี่ก่อนที่พ่อแม่แพมจะเห็นพระเอกก็รีบพาเคียวโกะไปซ่อนไว้ที่หลังรถเวลาเดียวกันพ่อของแพมเนี่ยก็แอบกินเหล้าแพมเห็นถุงหน้าบ้านเธอก็จะเปิดดูว่าคืออะไรแต่เสี้ยววิก่อนที่จะเห็นพระเอกก็ห้ามไว้ได้ทันบอกว่ามันเป็นเนื้อกวางที่ซิสโก้ฝากมาให้เขาเป็นมังสวิรัติแพมจึงบอกให้เขาเอาไปทิ้งตอนนั้นเคียวโกะเนี่ยก็แอบออกมาจากรถได้ความวุ่นวายก็เกิดทันทีพระเอกพยายามจับเธอหลบหน้าแพมจนสุดท้ายก็จับเข้าหลังรถและก็ปิดประตูใส่จนเธอสลบหมาก็กัดถุงศพพระเอกรีบไปห้ามก่อนที่พ่อแม่แพมจะเห็นแต่เวลาเดียวกันพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็ขับรถออกไปเพื่อที่จะไปโบสถ์พระเอกวิ่งไปห้ามแต่ไม่ทันความซวยก็คือเคียวโกะอยู่หลังรถแต่โชคดี ที่ไม่นานพวกเขาเนี่ยก็กลับมาเพราะว่าพ่อปวดท้องแถมก็ลืมกระเป๋าสตางค์พระเอกจึงใช้โอกาสนี้บอกพวกเขาว่าลืมของที่หลังรถเหมือนกันเขาจึงเอาที่นอนบังเคียวโกะและแอบอุ้มออกมาและพวกแพมก็ออกไปด้านปารีสและกาดพวกเขาก็รอให้โจรโทรมาพร้อมกับเครื่องมือต่างๆที่จะหาว่ามันคือใครจะได้ยกพวกไปฆ่าขณะที่ซิสโก้มันก็ตัวสั่นและลุ้นให้กัมส์อย่าโทรพระเอกวางเคียวโกะไว้ที่โซฟาเขาโทรไปขอความช่วยเหลือจากฟรานซ์ให้มารับเคียวโกะไปไว้ที่นั่นก่อนฟรานซ์ก็โอเคขอเล่นเบ้าสัก30 นาทีแล้วจะไปตอนนั้นเธอเนี่ยก็รู้สึกตัวพอดีพระเอกเช็ดหน้าและขอโทษเขาจะเปิดผ้าปิดปากให้ถ้าสัญญาว่าจะไม่เสียงดังเคียวโกะตกลงพระเอกก็เอาผ้าออกและกล่าวขอบคุณแต่คงไม่ไขกุญแจมือให้ใช่ไหมพระเอกบอกว่าเสียใจเขาคงทำไม่ได้เคียวโกะขอเข้าห้องน้ำพระเอกจึงพาเธอไปเคียวโกะบอกถอดกางเกงในให้หน่อยพระเอกก็เขินอายแต่ก็ทำให้อย่างยินดีจนน้องเคียวโกะคนนี้เหมือนจะเริ่มปิ๊งเขาเล็กน้อยพระเอกไปยืนรอหน้าห้องไงไม่นานเธอก็บอกว่าเสร็จแล้วพระเอกดึงกางเกงในคืนให้น้องเคียวโกะยิ้มและบอกคุณไม่เหมือนโจรเรียกค่าไถ่เลยพระเอกก็ตอบความจริงก็ไม่ใช่เขาคือมือปืนมากกว่าพระเอกอุ้มเคียวโกะมาไว้ที่เดิมเขาจะทำอาหารให้กินเพราะว่าเธอคงจะหิวแล้วเคียวโกะก็ถามถึงผู้หญิงคนนั้นที่จับเธอมาที่นี่พระเอกตอบว่าเธอไม่เชิงเป็นแฟนเพราะว่าเขามั่นกับแพมแล้วด้านกัมเขาก็บิ้วตัวเองเพื่อให้กล้าโทรไปหาพวกจิโร่เพราะว่าตอนนี้ซิสโก้ไม่อยู่ซึ่งซิสโก้ตอนนั้นเนี่ยก็มองเวลาและคิดว่ากัมคงไม่โทรมาแล้วกระทั่งโทรศัพท์ดังขึ้นใจมันก็หล่นลงไปตะตุ่มกัมโทรมาณสถานที่พวกจิโร่เนี่ยก็ค้นจากเสียงจนรู้ว่ามันคือใครปารีสก็สั่งให้บุกไปฆ่ามันทันทีซิสโก้ไม่มีทางเลือกรีบนำการ์ดไปที่นั่นพระเอกก็เล่าเรื่องส่วนตัวให้กับเคียวโกะฟังเคียวโกะเนี่ยพอรู้ทุกอย่างเธอก็ไม่ตำหนิผู้หญิงสองคนนั้นที่เอาเปรียบพระเอกเพราะว่าเขาง่ายเองจนพวกเธอได้ใจพระเอกก็สารภาพตามตรงว่าเขารับไม่ได้ที่คนไม่ชอบเขาเคียวโกะบอกทันทีนั่นมันผิดปกติแล้วนะกำเนี่ยก็นั่งรอเงินอย่างชิวกระทั่งการยกพวกมาจ่อปืนใส่กำยกมือยอมแพ้ทันทีซิสโก้เนี่ยมันก็ตามน้ำรีบเข้าไปถามว่าเด็กอยู่ไหนมันพยายามกระซิบบอกกำให้บอกว่าอยู่กับเมลวินซึ่งคือชื่อของพระเอกกำเนี่ยก็พูดคำนั้นซิสโก้ก็เล่นละครฉากใหญ่ทำเป็นตกใจร้องไห้เขาเปรียบเหมือนน้องชายฉันเลยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ซิสโก้เนี่ยก็จัดการฆ่าและบอกกำนายเคยบอกว่าอยากจะทำเพื่อฉันนี่แหละซิสโก้ก็สั่งการทุกคนเรากำลังจะไปหาเมลวินแล้วฆ่ามันซะพอปารีสทราบเรื่องนี้เขาก็ไม่อยากจะเชื่อแม้ว่าเขาจะรู้ว่าพระเอกร้อนเงินอยู่แต่ไม่คิดว่าจะกล้าขนาดนี้ขณะที่พระเอกเขาก็สวีทกับน้องเคียวโกะต่อทำอาหารด้วยกันจนน้องเคียวโกะบอกถ้าถอดกุญแจมือให้เธอเนี่ยคงจะช่วยได้เยอะพระเอกก็ไม่คิดอะไรมากเขาก็ถอดให้และพอได้โอกาสน้องเคียวโกะก็ฟาดหัวพระเอกเรียกให้คนมาช่วยแต่มันก็ไม่มีใครพระเอกจับเธอมัดดังเดิมและก็นำไปไว้หลังรถและไม่นานพวกแพมก็กลับมาพอดีแม่เนี่ยก็ย้ำกับเธอจำเอาไว้ไปบอกเขาซะว่าเราจบกัน ตอนนั้นฟรานซ์ก็โทรมาบอกพระเอกครับว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว พวกซิสโก้และกาดนับสิบกำลังจะไปฆ่านาย ปารีสเข้าใจว่านายคือคนลักพาตัวเด็กญี่ปุ่นคนนั้น รีบไปจากที่นั่นซะ พระเอกก็ตรงไปยังคลังแสง เก็บอาวุธให้ได้มากที่สุด เขากำลังจะถอยรถออกไปทว่าตอนนั้นซิสโก้เนี่ยก็มาถึงแล้วกำลังคุยกับพวกแพมพระเอกมองรูปคู่ที่ห้อยอยู่ แม่แพมเนี่ยก็ชวนซิสโก้มาทานมื้อกลางวันด้วยกัน พระเอกก็เปลี่ยนใจเดินลงจากรถซิสโก้และกาดนั่งร่วมโต๊ะกับพวกแพม พระเอกก็ถามอยากไปคุยกันข้างนอกไหมพ่อแพมเนี่ยก็สั่งนั่งก่อน เขามีอะไรจะกล่าว พระเอกจ้องเขม็งซิสโก้ เขารู้ว่ามันทรยศพ่อแพมก็เมาหนัก และก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องพวกกาจ่อปืนใส่พระเอกจากใต้โต๊ะ แน่นอนว่าเขารู้ และก็เตรียมปืนมาพร้อมแล้วพ่อแพมเนี่ยเขาชมพระเอกว่าเป็นคนดีมีน้ำใจ แต่มันกลับไม่เพียงพอสำหรับบางคน ซึ่งหมายถึงแม่แพมที่บ้าศาสนาซิสโก้บอกพระเอกฉันขอโทษ พระเอกตอบกลับไอ้เลวพร้อมกับใส่กระสุน แม่แพมเนี่ยพยายามหยุดสามี เขาดึงผ้าที่โต๊ะอ้วกใส่ซิสโก้ และจังหวะนั้นพระเอกก็ยิงฆ่ากาดทั้งสองหมุนตัวไปหลบหลังโต๊ะซิสโก้ยิงสวนมานายโกรธฉันใช่ไหมเพื่อน พระเอกตอบเราเพื่อนกันนะเว้ยซิสโก้ยังนับพระเอกเป็นเพื่อนอยู่ แต่ว่ามันอยากก้าวหน้า ระหว่างทั้งสองยิงสู้กันเนี่ยพวกกาดก็มาเสริมอีกสองคันรถพวกมันรัวปืนใส่พระเอกถามแพมคุณจะเลิกกับผมใช่ไหมอีกฝ่ายก็ตอบว่าใช่ พระเอกหาจังหวะไปที่รถและขับหนีทันที พวกซิสโก้ก็ขับตาม สองฝ่ายยิงบวกกันกลางถนน ซึ่งเคียวโกะอยู่หลังรถ ตอนนั้นพวกชันเทลเนี่ยก็ขับมาพอดี พระเอกชนรถของเธอ จนกระเป๋าเงินเธอหล่นพร้อมกับแผ่นหนังคิงคอง รถพวกปารีสก็มาอีกคันสามคันเกือบชนกันสองคันพุ่งลงข้างทางเว้นพระเอกคนเดียว เขาบอกเคียวโกะรอที่รถ พระเอกโยนระเบิดใส่ซิสโก้ ซึ่งไม่น่าจะรอด จากนั้นก็เก็บเงินของแชนเทล พวกปารีสยังไม่ตาย พระเอกที่คิดว่าทุกอย่างจบแล้ว เขาก็ขับรถออกไป แต่ซิสโก้มันยังไม่ตายครับจ่อปืนถามแชนเทล เธอคงรู้ว่ามันจะไปไหน ซิสโก้จิกรถเธอขับตามพระเอกทันที ปารีสก็จ่อปืนถามแชนเทลว่าพระเอกไปที่ไหน ซึ่งเขาไปที่ร้านเช่าวิดีโอ เพื่อจะเอาหนังคิงคองมาคืน เขารู้ว่าเคียวโกะชอบเขาพระเอกก็บอกเธอว่าเขาคือนักฆ่าอาชีพ อยู่กับเขามันอันตราย แต่เคียวโกะก็ไม่คิดมาก เธอรับได้ อยู่ด้วยแล้วตื่นเต้นดีทั้งสองก็จูบกันอยู่นาน จนซิสโก้มันตามมาทัน มันขับชนเต็มๆ จนรถพระเอกตกหน้าผา โชคดีที่มีต้นไม้ เขาช่วยเธอลงมาซิสโก้มันตามมาถึงในป่าพระเอกก็ให้เคียวโกะไปรอเขาที่ร้านวิดีโอซิสโก้ขับไล่พระเอกอยู่นาน จนมาบวกกันที่หน้าผา เป็นพระเอกที่ชนะได้ มองไปยังรถตัวเองด้านบนที่กำลังจะหล่นลงมา เขารีบหลบรถหล่นทับซิสโก้จนมันโดนระเบิดตายไปอีกรอบ พระเอกเอาหนังมาคืน ระหว่างคุยกับเจ้าของร้านซิสโก้เนี่ยมันก็ยังไม่ตายอีกท้ายจริงแล้วตอนระเบิด มันโดดลงน้ำทันครับแม่งโคตรตายยาก พวกเขาก็เปิดฉากสู้กันอีกครั้ง จนไปถึงชั้นสองและก็เห็นรูปของครันช์ลูกค้าอันดับหนึ่งสำหรับหนัง X ไอ้นี่ก็สุดจริง ทั้งสองวัดกันอยู่นาน แต่สุดท้ายซิสโก้มันก็ถูกแทงตายจนได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่เล่ห์เหลี่ยมพูดดีกับพระเอก ซึ่งเขาเนี่ยก็หลงเหลี่ยมอีกครั้งซิสโก้ดึงระเบิดที่ตัวพระเอก เวลาเริ่มนับถอยหลัง เหลืออีก 14 วิพระเอกรีบวิ่งออกมา และก็เห็นเคียวโกะรออยู่ เขาจะเดินไปหาเธอ แต่ปารีสก็มาถึงเช่นกัน เขาจ่อจะยิงใส่ทำให้พระเอกตัดสินใจวิ่งเข้าร้าน จนโดนระเบิดตายลงไป เคียวโกะก็เสียใจเป็นอย่างมาก หลายวันต่อมาที่โรงเรียนเคียวโกะขึ้นรถกลับบ้าน โดยที่มีเวนส์เป็นคนขับ เธอก็นึกว่าเป็นพระเอกครับ กระทั่งเวนส์จอดรถเพื่อรับใครบางคน และเขาก็คือพระเอกเมลวินสไปลี่ที่รอดมาได้ หนังเรื่องนี้มันตายยากจริงๆแท้จริงแล้วตอนระเบิดเนี่ย พระเอกหลบอยู่หลังแผ่นเหล็กทำให้รอดชีวิต เขียวโกะดีใจมาก ทั้งสองเข้าจูบก่อนที่จะไปล่องเรือกันต่อ แล้วหนังก็ตัดจบไป และนี่ก็คือ The Big Hit 4โหดโคตรอันตราย ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6 คะแนนครับ และในฝั่ง Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 41% ฝั่งคนดู 57%ครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ครับ สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ